เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะสวัสดีฮะเราในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะมาเขาเรียกอะไรฟาร์ม แมลงดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ ตัวไก่ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ rank Gold ใช่ไหมมีแต้มอยู่ที่ 1,052 แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันขึ้นมา rank Gold แล้วมันเริ่มจะตึงๆแล้วเพราะว่าตัวไก่ของผมเนี่ย มันไม่มีอันนี้เลยฮะ มันไม่มีแมลงระดับ rare เลยมันมีตัวเดียวอ่ะมันมี dragonfly ตัวเดียวซึ่ง dragonfly มันก็ทำอะไรไม่ได้อะมันดาวเดียวอ่ะ ผมจะมาหาแมลงระดับ rare สัก2ตัวอะไรเงี้ยก็เป็นอยากได้เป็นแมลงตดนะสัก2ตัว ตอนนี้ผมมีฟีโรโมนสีชมพูอยู่ประมาณ 98 อัน แล้วก็อันนี้อีก 12 ก็รวมกันเป็น 110 อันทั้งหมด เราจะฟาร์มจนฟีโรโมนหมดเลย 110 อันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าใน 110 อันเนี่ยเราจะได้แมลงอะไรบ้างแล้วก็ ตอนเนี้ย สังเกตได้ว่าผมจะมีแมลง2ดาวเยอะมากเยอะมากเยอะมากแล้วผมก็จะเอาแมลง2ดาวมาผสมกันไปให้มันแตกไปเรื่อยๆนะแล้วก็ฟาร์มได้มาบวกให้มันแตกฟาร์มได้มาบวกให้มันแตกอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะฮะตัวแรกเลย เอาสีชมพูให้หมดก่อนเลยกันนะตัวแรกปึ๊บ ตัวแรกเป็นอะไร เป็น scorpion เอ้ยเป็นทารันทูล่าครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปแบบเร็วๆเลยนะตัดไปแบบเร็วๆแบบที่นี่คือแบบ เดี๋ยวจะฆ่าแล้วก็ตัดไปตอนที่เปิดตัวใหม่ฆ่าแล้วเปิดฆ่าแล้วเปิดอะไรเงี้ยอ่ะ เรียบร้อยตัวแรกทารันทูล่าตายไปแล้วฮะเดี๋ยวผม cap แล้วกันก็ระหว่างที่รอมัน cap นะผมจะ ฟิวชั่นเลยแล้วกันครับฟิวชั่นแบบพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เนี่ยฟิวชั่นไปเลยฮะ ว่าเราจะได้3ดาวหรือเปล่าคืออยากได้3ดาวเยอะๆไม่รู้จะขึ้นถึง4ได้ว่ะ3ดาวตัวแรกมาแล้วมาแล้วลางดี ปึ๊บจะทำ3ดาวไว้เยอะๆนะทำ3ดาวไว้เยอะๆอ้าว fail ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเราจะเก็บไปเรื่อยๆเราจะเก็บไปเรื่อย มีตัวไหนที่จะทำ3ดาวอีกอันนี้ไปทำ3ดาวมันจะได้มีช่องว่างเหลือฮะ ไป3ดาวไป โอ้โห fail โอกาสแค่ 35% ก็ ไม่แปลกใจที่มันจะ fail นะแต่ไม่เป็นไรเราจะทำขึ้น3ดาวไว้ คริสต์มาสอ่ะคริสต์มาสเอาดีกว่าอ่ะจัดไปเลยมี2ดาวไว้มันก็เท่านั้นแหละ โอ้โห fail ว่ะโอ้ยพลาดอีกไม่ได้นะเนี่ย พลาดอีกไม่ได้นะเนี่ย มาจัดเลยฮะรออะไรล่ะ เพราะว่าถ้ามี2ดาวไว้มันก็ ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วอะนึกออกไหม โอเคตอนนี้เราผสม fail ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำทารันทูล่าให้เป็น3ดาวอีก1ตัวแล้วผมจะเก็บขามาแล้วคราวนี้ถ้าได้ทารันทูล่านะเดี๋ยวเรามาเปิดตัวต่อไปกันเลยตัวที่2นะฮะโอ้เหมือนเดิมครับโอเคค่ะ เรียบร้อยครับตัวที่2ทารันทูล่า cap ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวรอ cap เสร็จเราเรียกตัวที่3ทันทีเลยcap เสร็จแล้วตัวที่3ครับผม อันนี้น่าจะได้ประมาณ30กว่าตัวนะ ตัวที่3เลยปึ๊บ โอ้ มาได้อยู่ได้อยู่มาจัดการเรียบร้อยครับตัวที่3 cap ไปครับผม ก็เหมือนเดิม cap เสร็จเรียกต่อเลยอ่ะตัวที่4ครับผม ตัวที่4ตัวที่4ปึ๊บ ซึ่งการ summon ของผมนะครับผมจะไม่ดูเวลาไม่รอเวลานะครับผมจะเรียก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 ออกมาเรื่อยแล้วก็ฆ่าแล้วก็ cap ฆ่าแล้วก็ cap ประมาณนี้โอเคตัวที่4ก็ไปจัดการมันเลยฮะ เรียบร้อยไปตัวที่4 cap ครับผมมาตัวที่5เลยฮะตัวที่5มาปึ๊บขอดีๆหน่อย ยังเป็นทารันทูล่าอยู่กี่ตัวแล้ววะเนี่ยทารันทูล่าผม1 2 1ดาว2ตัว3ตัวเดี๋ยว ให้มันเต็มก่อนค่อยฟิวชั่นกันแล้วกันไปจัดการทารันทูล่าตัวที่5ครับผมไป เรียบร้อยตัวที่5ค่าเสร็จ cap เสร็จก็ตัวที่6ไปเลยฮะ ปึ๊บเป็นตัวอะไรเอ่ยโอ้โหเหมือนเดิมอ่ะโอ้ยยังได้แต่แมลงระดับ common อยู่นะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนี่ตัวที่6แล้วนะเนี่ย โอ้ยโอเคเดี๋ยวไปจัดการมันเสร็จแล้ว capture เสร็จแล้วเราค่อยมาฟิวชั่นกันนะ อ่ะ cap เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวที่6เรามาจัดการ ฟิวชั่นดีกว่า ไม่รู้ว่าแมลงขาแมลงจะพอหรือเปล่านะมี100กว่าอันแต่หวังว่าน่าจะพอแหละเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บขามันนะถ้าตัวไหนที่เราจะไม่เอามันแล้ว อ่ะเอาลงมาเอาลงมา ไปจัดการ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะฟิวชั่นไว้ ให้เป็นอ้าวไม่ติดซะแล้วโอ้โห อะไรมา ฟิวชั่นอีกไปเรื่อยๆครับฟิวชั่นเรื่อยๆโอ้โหแมลงขาจะหมดแล้วอ่ะ ติดติดติด เหลือเศษ แมงมุมกับตั๊กแตนอย่างละ1ตัว ผมคาดว่าเราจะ เรียกแมงมุมกับตั๊กแตนได้อีกอย่างละ1ตัวนะ เดี๋ยวเราตัวที่7ใช่ไหม ตัวที่7ไปต่อเลยฮะ ตัวที่7ตัวที่7ปรับ ทารันทูล่าโอ้โหแมนทิสโอเคอย่างละ1พอดีแหละตามที่คำนวณเดี๋ยวเราไปจัดการมัน เดี๋ยวเราไปตัวที่8กันเลยฮะหวังว่าจะเป็นทารันทูล่านะ มาไหม จริงๆด้วยครับผมทารันทูล่าตัวที่8ของเรามาแล้วเดี๋ยวฆ่าแล้ว cap แล้วก็เหมือนเดิมฟิวเจอร์ฟิวชั่นแฮ cap เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเรามาฟิวชั่นกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้ไหม2ดาวเองมัน ทำไมมันยากจังเลยวะ2ดาวเองเนี่ย เฮ้ย แค่2ดาวเองนะติดหน่อยเถอะ แต่ว่าไปเล่นรหัสตัวหลักผมเนี่ยรู้สึกว่าทำ2ดาวนี่ชิลมากครับไม่ลุ้นเลย ยังไงก็ติดอะคิดว่ายังไงก็ติดอะ แต่3ดาวนี่ ก็มีโอกาสติดเยอะเหมือนกันนะตัวหลักผมอะแต่ว่าตัวนี้คือแบบ ยากอะ โอ้โหพอไหมเนี่ย ขาแมลง30ไม่พอครับผม เอาไงต่อวะ ใช้ขาแมลง30งั้น เอาไงวะ งั้นผมจะยังไม่เก็บแมงมุม ผมจะเก็บขามันก่อนนะ ถ้าเป็นทารันทูล่านี่ ผมจะฆ่าและเก็บขามันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่9 ตัวที่9เป็นอะไร เหมือนเดิม ตัวนี้ต้องเก็บไหม ต้องเก็บอะ แมนทิสต้องเก็บ เพราะว่าแมนทิสเศษ1ดาวอยู่1ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปฆ่าแมนทิสกัน อ่ะ ตัวที่9แคปเสร็จมาแล้ว ก็เดี๋ยวทำเป็น2ดาวไว้เลยแล้วกันนะ เผื่อติด ตัวที่9 ตัวที่9 ติดไหมเอ่ย โอเค เรียบร้อย สบายใจ คราวนี้ผมจะเก็บขา แมนทิสดีไหม เก็บขาไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เก็บขาไปก่อน ใครบอกมึงมาเยอะเกินอ่ะ มันจะไม่มาจริงๆหรือวะ ตัวแรเนี่ย ตัวที่10แล้วนะ ยังไม่เจอตัวแรเลยครับผม ตัวที่11เลยนะครับ ตัวที่11ขอแรๆดิ Tiger Bee แต่ Tiger Bee นี่ เรามี3ดาว เอ้ย ไม่เป็นไร เอา เก็บดีกว่า Tiger Bee ก็ยังดี เรียบร้อย แคปเสร็จแล้วตัวที่12ใช่ไหม เพราะว่า Tiger Bee 11 ไปตัวที่12กันเลย ปรับ ขอ โอ้โห ทารันทูล่า กูยังไม่ได้ขอเลย โอเค ไปเก็บขามันนะฮะ คิวไป แล้วก็ตัวที่13นะฮะ ตัวที่13เป็นอะไรกัน ตัวที่13นี่ โอ้โห เหมือนเดิมฮะ เก็บขาอีกแล้วว่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บขาแล้วกันนะ เพราะว่าขาเหลือน้อย เดี๋ยวมันไม่มีอะไรไปฟิวชั่นแล้ว <laughs> 30 กว่าตัวเนี่ย ที่มันจะเรียกออกมาได้เนี่ย มันจะเป็นแมลง common หมดเลยหรือไง มันจะไม่มี uncommon หรือ rare ออกมาให้เลยเหรอ มันจะดวงแบบว่าวขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> โอ้ย นี่กูทำบุญด้วยเกลือหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวที่13ใช่ไหมเนี่ย 13ก็ยังเป็นมี common มาตัวเดียวเองนะ เฮ้ย อะไรวะ ตัวที่14กันเลยแล้วกันครับผม 14ไหมเนี่ย ผมนับถูกไหมเนี่ย ไม่รู้อะ อีกแล้วฮะ โอ้โห มึงจะให้กูเก็บขาจริงเหรอวะ นี่ฟาร์มแมลงหรือฟาร์มขากันครับเนี่ย เฮ้ย แต่เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้ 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 เราจะเก็บขามันแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเก็บขามันเยอะๆเนี่ย เราจะไม่มีแมลงไปลงแรงฮะ ดูดิ แมลงของเราไม่เต็มช่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอดูเชิงก่อน ขอดูเชิงก่อน แบบถ้าเก็บขามันสัก10ตัวอะไรเงี้ย มันก็น่าจะมีขา200ขานึกออกไหม ถ้า200ขาก็หลังจากมี2ขา <laughs> หลังจากมีขา200ขาเราก็น่าจะ เขาเรียกอะไร น่าจะเก็บตัวมันแทนแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บขาไปก่อน ถ้าได้แมงมุมกับแมนทิส แต่ผมว่าเอามาทำ3ดาวมันก็ไม่น่าจะติดหรอก แต่ขอเก็บขาไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่มีขาฟิวชั่นแล้ว คิวไป โอเคก็15ใช่ไหม15มา ไหนวะ15 15 15ปรึบ ปรึบโอ้โหมึงอีกแล้ว ชาตินี้ มึงจะให้กูเกลือตลอดไปเลยวะ ตัวหลักก็แล้วตัวรองก็แล้วเกลือจัดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังเดินมาบอกว่านี่เกลือชัดๆเลยนะเนี่ยโอ้ย มันอะไรวะเนี่ย เก็บขามีคอมมอนตัวเดียวครับหลุดมาไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ขามัน ตายแล้วมึงเรียบร้อย มาเก็บ ตัวที่16ใช่ไหมถ้าตัวที่15เราจะเหลือฟีโรโมน อยู่53น่าจะใช่แหละไม่รู้ผมก็นับ มั่วๆไป ตัวที่16ไม่รู้อะ แต่ทั้งหมดแล้วมันน่าจะได้30เท่าไหร่วะ33 34ประมาณ30กว่าตัวแหละช่างมันผมขี้เกียจคำนวณว่ะเรียบร้อยเก็บขาเหมือนเดิมนะฮะโอ้ไม่มีอะไรมาก มาฟาร์มขาแมลงวันนี้แล้วก็ตัวที่10 10 17เดี๋ยวมา17เลย ปึ๊บ ตัวอะไรจ้าโอ้เก็บขาอีกแล้วก็ผมลองคำนวณแล้วเมื่อกี้ถ้าเราเรียกออกมาทั้งหมดเนี่ยฟีโรโมนที่ผมมี110ฟีโรโมนเนี่ยมันจะได้ แมลงอยู่กี่ตัววะ36ตัว36ตัวแต่ว่าถ้าผมอัดคลิปไปจนจบแล้วผมนับไม่ถึง16ก็แสดงว่าผมนับพลาดไป ถ้ามันไม่ถึง36แสดงว่าผมนับพลาดไปนั่นแหละโอเคก็ขอเก็บขาไปเรื่อยๆ18ฮะ มาเลย ตัวอะไรเอ่ย นั่นไง <laughs> ขาเพียวๆ <laughs> โอ้ย18วะ มันยัง ไม่มีตัวดีๆหลุดออกมาให้เราเลยนะเนี่ย อ่ะตัวที่19กันเลยฮะ อ่ะ โอ้จะ20ตัวแล้วอ๋อกดผิดแล้ววะ ตัวที่19นั่นไง อ่ะเดี๋ยวผมจะฟิวชั่นเลยแล้วกันนะเพราะว่า ขามันเริ่มเยอะแล้วเราฟิวชั่นเลยแล้วกันก็ถ้ามันติด3ดาวเนี่ยเอ้ยถ้ามันติด2เอ้ย3ดาวเนี่ยเราก็จะได้ตัดสินใจได้ไง ไปฟิวชั่นมันเลย ติดอ่ะติดทีเหอะติดทีเหอะโอ้โห ต้องเก็บตัวเพิ่มแล้วแหละอย่างเงี้ย ต้องเก็บมันมาเพิ่มแล้วล่ะอย่างเงี้ย ตัวนี้มีโอกาสแก้ตัว2ครั้ง อ่ะ อ้าวอะไรวะเนี่ยคิวดิคิว fail ฮะ อ่ะมีเหลืออยู่มา เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราควรจะเก็บตัวไหนไว้เราโอ้โห ควรจะเก็บทุกตัวเลยคราวนี้มึงเอ้ย โอ้โหแมงมุมเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วแมงอ๋อนี่ไงแมงมุมอ๋อ ก็เก็บแมงมุมกับ mantis อีกเหมือนเดิมครับคราวนี้ เพราะว่า มันไอ้นี่แล้วอะ มันไม่ติดแล้วอะ โอเคตัวที่20แล้วนะ โอ้โห เก็บโอเคเก็บก็เก็บวะ ต่อกันเลยครับที่ตัวที่21โอ้โห21ตัวแล้ว เมื่อแมลง common มาสักทีเถอะเอ้ย uncommon เอ้ยกว่าจะได้นะเราไปจัดการมาเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาอ่ะแคปไปฮะตัวที่21ของเราเฮ้ย เพิ่งจะมาเอ้ยแต่ว่าผมอยากได้ scorpion อีกตัวหนึ่งอ่ะ อยากได้ scorpion อีกตัวหนึ่งนะตอนนี้ เอาจริงผมอยากได้3ดาวทั้งแผงอ่ะ ผมอยากเล่น3ดาวทั้งแผงเลยอ่ะแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า เราต้องอัพฟิวชั่นเพิ่มอ่ะ เนี่ย รู้งี้ผม มีฟีโรโมนเยอะๆแล้วผมแบบ ฟาร์มขามันมาอัพฟิวชั่นดีกว่านะไม่ดีกว่าหรือวะ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็ได้ทำแล้วเดี๋ยวเราเอานั้นเอาไว้ค่อยวันหลังแล้วกันวันนี้เรามาฟาร์มแมลงไปก่อนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละฮะเรียบร้อยเราไปตัวที่22เฮ้ยถูกไหมเนี่ยถูก22 22ผมจดไว้อยู่แต่เพราะไม่รู้ผมจดถูกหรือเปล่าผมก็งงๆเหมือนกันไม่รู้จดถูกจดผิดจดผิดจดถูก ตัวนี้ก็ต้องเก็บขามันอีกแล้วสิ ถูกไหม ถูกไหมเนี่ยเอ้ย เออว่ะถูกไหมเนี่ย ผมว่าพอก่อนดีกว่า mantis พอก่อนดีกว่าเนาะ เราเก็บขามันดีกว่า mantis เพราะว่า เราจะเอา2ดาวไปเล่นก็ได้เพราะปกติเราก็เล่น2ดาวอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้มันมีแรสักตัวหนึ่งอ่ะสองตัวก็ได้ เป็น อะไรก็ได้อ่ะด้วงหรือว่าบอมบ์เดียนก็ได้นะอยากได้ให้เป็นตัวแรจะดีกว่านี้ ว่าตอนนี้ที่เรามีอยู่มันไม่มีตัวที่เก็บหมดได้เร็วๆเลยอะ แบบ มันมีแต่ไอ้พวกเนี้ยคือมันดาวน้อยด้วยไงแต่ถ้ามีบอมบ์เดียนมาเป่ามดให้สักทีหนึ่งนี่น่าจะชื่นใจนะ ตัวที่23ครับผม อ่ะ โอ้โห ตัวที่24กันฮะ มันจะ30ตัวแล้วเพิ่งจะได้ common 2ตัวเองนะ ขอเป็น scorpion หน่อยเถอะสักตัวหนึ่งน่ะ ตัวที่24ออกมาดิวะ โอ้โหสกอร์ปวย สกอร์ปวย <laughs> โหต้องเก็บขามึงอีกเนี่ย ขายิ่งเยอะอยู่เนี่ย เราทำ mantis อีกไหมเอา mantis อีกดีกว่า เอา mantis อีก2ตัวไหมน่าจะต้องเอาอ่ะผมอยากให้มันเป็น3ดาวอ่ะ ผมอยากให้มันเป็น3ดาวให้ได้นะแล้วเราจะเก็บดีไหมจะเก็บหรือ คิดหนักว่ะเพราะว่ามันโอกาสติดมันน้อยอ่ะแล้วแบบตอนนี้ขาแมลงเราน้อยมากเฮ้ยคือทำไมวันนี้เราไม่เตรียมตัวมาให้พร้อมก่อนวะทำไมเราไม่ฟาร์มขามาให้เยอะๆก่อนวะ อะไรวะ เอ้ยเอาไงดี ก็ ขอ cap ก่อนแล้วกันเนาะ cap ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที cap ไปก่อน เราตัวต่อไปเอ้ยมันต้องรอ cap เสร็จเดี๋ยวรอ cap เสร็จนะ cap เสร็จเรียบร้อยตัวที่25ตัวที่25เฮ้ย อ้าวมึงอ่ะมึงมาเลยมาใกล้ๆกันเลยพอดีแหละ จะได้ฆ่าและ cap ไปเลยตรงนี้ โอเคตอนนี้ตัวที่25ของเรา cap เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำงานฟิวชั่นมันนะจ๊ะ ขึ้น2ดาวอีกสักตัวหนึ่งเถอะมา 75% เนี่ยมันต้องติด C ต่อไปก็เป็น Tiger Bee Tiger Bee ยิ่งหายากมึงก็ติดให้กูหน่อยเหอะนะ อย่างนี้แหละ คราวนี้ผมจะเก็บเป็น เก็บ ผสมให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย นะจะได้รู้ว่าเก็บตัวไหนดี มันต้องอย่างนี้ พอ mantis พอแล้ว คราวนี้เก็บแต่ทารันทูล่า กับ ตัวอื่นอะที่เป็น uncommon อะ mantis พอแล้ว ถ้าทารันทูล่าทำ3ดาวได้อีกตัวหนึ่งก็คือจะพอเหมือนกัน นะฮะตัวที่26มา26 26เมื่อ mantis กูบอกพอแล้วมึงยังจะมาอีกเหรอ ไอ้กลัวขากูไม่พอไง <laughs> โอ้ยโอเคฆ่าก็ฆ่าวะไปคิวมันแล้วก็ไปต่อที่ตัวที่27กันเลยฮะ มา โอ้โหมึงไปฆ่า ลูกน้องกูอีกไปฆ่ามดงานเราอีกโอ้เจริญละมึง มันฆ่ายังไม่ฆ่ายังไม่ฆ่า มันยังไม่ฆ่ามดงานเรานะ โอเคมันเกือบแล้วมันเกือบแล้ว เอ๊ะ เหมือนมีซากศพมดงาน ใช่ไหม ใช่แน่กูว่าแหละ แมนทิสกูบอกว่าพอแล้วไง ก็ตอนนี้ฟีโรโมนเหลืออยู่17อันนะสีชมพูถ้าผมเรียกไปเรื่อยๆจนเหลือฟีโรโมนอยู่8อันแสดงว่าผมเรียกไปแล้ว30ตัวเรียบร้อยคิวปุ๊บเก็บขาปั๊บแล้วก็ไปต่อที่ตัวที่28ปุ๊บ มา นี่ไงโอ้โหมึงมาใกล้กันเลยพอดีแหละ จะได้เก็บขาง่ายๆอย่างนี้เหรอ สุดยอดมันกลัวเราเหนื่อยฮะ กูละเหนื่อยใจจริงๆ <laughs> นี่จะ30ตัวแล้วนะ28ตัวแล้วนะ มันก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมาฮะ โอ้โห ทารันทูล่า อีกตัวหนึ่งอะทำเป็น2ดาวติดแล้วแบบ แต่ว่าโอกาส3ดาวมันก็ยากอยู่นะทารันทูล่าตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าผมจะไม่มีแมลงไปเล่นแล้วนะ เพราะผมทำ fail <laughs> หลายตัวมาก ตัวที่29เลยฮะ จะ30แล้วนะ โอเคผมนับถูกจริงๆด้วย มาทารันทูล่าพอดีเลย กำลังอยากจะได้ มันก็มาพอดีเลย เราไปต่อตัวที่30พอดีเป๊ะ ผมนับถูก แสดงว่าผมนับถูก เฮ้ย ทารันทูล่าใหม่แล้ว เดี๋ยวผมฟิวชั่นเลยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าควรจะเก็บหรือเปล่า นะฮะ2ดาว ถ้ามันติด3ดาวนี่ผมก็จะเก็บขามันแล้วนะ เฮ้ย แต่ว่าเราจะเอาตัวไหนมาเล่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเราเก็บขามันแล้วไม่มีตัวเล่นแล้วนะเนี่ย เอาแล้วไง ลองฟิวชั่นมันไปเลยดีกว่า จะได้รู้กันไปนะฮะ ตัวที่3นั่น โอเค ตอนนี้ เราก็ต้องเก็บว่ะ ผมว่าเราต้องเก็บมันอะเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีตัวมาเล่นนะฮะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนเนี่ย ค่อยว่ากัน เก็บไปก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บตัวที่30ของเรา อย่างน้อยเราก็มี3ดาวเพิ่มขึ้นมาแล้ว2ตัว นะ อย่างน้อยเราก็จะ มี3ดาวเพิ่มขึ้นมา2ตัวคือแมนทิสกับทารันทูล่า ก็เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าผมว่า เดี๋ยวเราทำ2ดาวไว้เยอะๆดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ฟีโรโมนเราจะหมดแล้ว เราได้ตัวอะไรเราก็จะทำ2ดาว2ดาวไว้เยอะๆดีกว่านะ เป็นไง ต้องจัดการบอกแล้ว ต้องจัดการกับ เขาเรียกอะไรอะ ต้องจัดการทรัพยากรให้ดีนะเกมนี้ เพราะว่าถ้าพลาดนี่เหมือนตัวนี่ของผมอะ เหมือนตัวหลักของผมอะ โอ้โห คือแบบ เล่นมาไม่ดีตั้งแต่แรกไง แล้วแบบมั่วมากหลังๆเนี่ยมั่วมาก แต่ว่าก็พอถูๆไถๆไปได้อะ แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าฟาร์มไวมากนะ เพราะว่า เราลงรังผึ้งแบบผ่านรัวๆเลยอะ ถ้าลงรังผึ้งยังไม่ผ่าน ถ้าเล่นใหม่ๆผมว่าก็น่าจะยากอยู่นะ ใครที่อยากจ้างลงรังผึ้งก็ติดต่อได้นะจ๊ะ <laughs> ตัวที่31เลยครับ ตอนนี้ฟีโรโมนสีชมพูใกล้จะหมดแล้ว น่าจะเหลืออีก1ครั้งในการใช้ โอเค เราเก็บทารันทูล่าเลยฮะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่มีแมลงเล่นเอา ไปกัน เราไปตัวที่32กัน ฟีโรโมนสีชมพู ครั้งสุดท้าย นะ มาให้เก็บขา เอ้ย ไม่ใช่ มาให้เก็บไปเล่นใช่ไหมเนี่ย กลัวเราไม่มีแมลงเล่นเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้ย โอเค ต่อไปตัวที่ 33 ก็คราวนี้จะเป็นฟีโรโมนสีทองแล้วนะฮะ ฟีโรโมนสีทองมี 12 อันน่าจะใช้เรียกได้ประมาณ 4 ตัว 4 32 ถูกแล้ว 4 ตัว ละ หวังว่าคงจะได้ตัวดีๆนะจ๊ะ โอ้โห มาสักทีฮะ โอ้โห หาต้องนงต้องนาน ไอ้นี่ฆ่านานแน่เลย โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนฆ่าเสร็จ แคปเสร็จแล้วกัน เพราะว่าน่าจะนานอยู่อะ เพราะว่า มันฆ่านานอะ <laughs> โอเค จัดการมันได้แล้วฮะ ด้วง โอ้โห ฆ่านานนะ กว่าจะฆ่าเสร็จ แล้วแคปก็นานอีกนะ มึงเอ้ย ฆ่านานแล้วยังแคปนานอีก แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการใช้ฟีโรโมนสีทองเป็นครั้งแรกนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย นะ เปิดมาครั้งแรกก็ได้แมลงแรเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอแคปเสร็จแล้วไปเรียกตัวต่อไปกันเลย แคปเสร็จแล้วตัวที่ 34 ใช่ไหม ตัวต่อไป ตัวนี้แคปเสร็จเรียบร้อย อ่ะ เต็มแล้ว ตัวที่ 34 นะ มาฮะ เปิดมา ขอสกอป พอดีละ เก็บขา เดี๋ยวเอาไว้ในคลังก่อน เดี๋ยวลืม ตัวที่ 34 แปลว่าเราเหลืออีก 2 ครั้งใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้เก็บขามันดีไหม เก็บขาก็ได้นะ เก็บขาก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้อง น่าจะได้เอาแมงปอมาเล่นแล้วแหละ เพราะว่า ไม่มีแมลงจะเล่นแล้ว เฮ้ย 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 เก็บขาไม่ได้แล้วอย่างงี้ ไอ้เหี้ย มึงมาไงเนี่ย ไอ้ โอ้โห เฮ้ย นี่ไง ผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วว่า มันได้จริงๆ แมลงทอง โดยที่ไม่ต้องใช้ฟีโรโมน ตามจำนวนน่ะ เฮ้ย ไอ้เนี่ย แมลงทองเนี่ยมันต้องใช้สีฟ้านึกออกไหม 50 สีทอง 150 แต่เมื่อกี้ผมใช้สีทองแค่ 3 อัน งงเลย เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ เย็ดเค เกือบผมไม่เคลียร์ช่องเลยนะ โอ้โห ถ้าไม่เคลียร์ช่องนี่มึงเอ้ย บันไลละมึง โอ้โห ถือว่า โคตรเจ๋งอ่ะ มาได้ไงเนี่ย โอ้โห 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 มึงมาได้ไงเนี่ย เก็บไว้ก่อน อีก2ตัว อีก2ตัว ไป โอ้โห ทองไหม ไม่น่าทองแล้วแหละ <laughs> ผมว่า เราทำเป็น2ดาวได้นะ ถ้าเราเก็บตัวนี้มา แล้วทำเป็น2ดาวได้ โห จังหวะนี้บอกเลยว่า พีคในพีคฮะ โอ้โห เจ๋งว่ะ ได้ตัวทองด้วย โอ้โห เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าตอนคลิปนั้นคือ ผมเปิดมาแล้วมันมีตัวทองเลยอะทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะ ว่ามันได้ แต่ว่านี่คลิปนี้คือผมกดให้ดูเลย เป็นไง ทีนี้เชื่อผมหรือยังฮะว่ามันได้จริงๆเดี๋ยวขอฆ่าและแคปก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยฮะทารันทูล่า แล้วก็ตัวสุดท้ายฮะ ถ้าเป็น scorpion หรือว่า Bombardier นี่จะเป็นอะไรที่เลิศเลิศมาก ถ้าเป็น2ตัวนี้นะ โอ้โห Tiger Bee แม่งเอ้ย กูบอก scorpion กับ Bombardier มึง Tiger Bee เลย เก็บขามันเลยไหมเดี๋ยวขอผสมก่อน ดูเชิงก่อน ว่าจะเก็บขามันดีไหม ติดผมว่านะก็น่าจะติดนะ2ดาวเนี่ย น่าจะได้เก็บขามันแล้วล่ะ Tiger Bee ไม่อยากได้ละอ่ะติดว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อน ถ้าผมทำ3ดาวไม่ติด ผมจะเหลือ2ดาว1ตัว เราดึงแมลง2ตัวนี้มาเล่น แล้วก็เอา Tiger Bee มาเล่น อ่ะโอเค เก็บ Tiger Bee ด้วยก็ได้ เก็บ Tiger Bee ด้วยก็ได้ครับ แล้วฟิวชั่นไอ้นี่ซะ ติด ถ้าติดก็ยิ่งดีฮะ โอ้โห ไม่ติดอยู่แล้ว โอเคฮะ เราก็เอา Tiger Bee มาเล่นซะตัวสุดท้ายเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวขอไปฆ่าและ cap แล้วกันนะครับ โอเคครับ cap Tiger Bee เสร็จก็วันนี้มาเรียกแมลงให้ดู 36 ตัวก็สรุปว่า เป็นไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย แต่ว่ามีสิ่งที่เหนือความคาดหมายคือแมลงสีทองฮะ คือเราเรียก 30 กว่าตัวเนี่ย ไม่ scorpion ไม่ออกเลยว่ะอย่างน้อยก็ scorpion ออกแล้วเราผสมเป็นสัก2ดาวก็ได้เหอะเนาะแต่นี่คือแบบโอ้โหมึงไม่มาเลยอะแล้วก็แมลง uncommon น้อยมาก rare ตัวเดียว uncommon นี่น่าจะ3ตัวเอง Tiger Bee ล้วนๆ3ตัว แล้วก็เป็น rare ตัวหนึ่งนะฮะแต่ rare ใช้ฟีโรโมนสีทองนะถึงได้แล้วก็ mantis ใช้ฟีโรโมนสีทอง3อันได้ mantis สีทองอันนี้คือแปลกไม่ใช่แปลกสิคือผมเคยทำได้ครั้งหนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไงแต่มันเกิดขึ้นอีกครั้งเนี้ยคือแบบ โอ้โหโคตรดวงอะแต่ก็ ไม่ได้คาดหมายไว้ <laughs> ว่าจะได้ mantis ทอง1ดาวเพราะผมตั้งใจว่าตัวนี้จะไม่เก็บตัวทองมาเล่นผมตั้งใจว่าตัวนี้ผมจะทำ4ดาวเป็นตัวธรรมดาทั้งหมดเลยแต่มึงมีตัวทองแทรกมาแล้วกูจะเอาช่องว่างที่ไหนไปเล่นไปใส่แมลงตัวอื่นวันนี้ แต่ก็ดีเหมือนกันนะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มาฟาร์มให้ดูเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามรับชมวิดีโอใหม่ในช่องเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย